วันนี้เราจะดองปูนากันจ้า ราดลงไปฉ่ำๆแบบนี้เลย โอ้ย น้ำลายไหล หอมหอม แล้วก็จะได้ปูนาดองน้ำปลากวนแซ่บๆเลยค่ะ สูตรน้ำปลากวนไว้ดองกุ้ง ดองหมึก ดองหอย ดองไข่ ดองปู น้ำปลาอย่างดี 500 ml น้ำสะอาด 200 ml เกลือ 1 ทัพพี น้ำตาล 1 ทัพพี ตั้งไฟอ่อนๆ กวนให้ทุกอย่างละลาย พักไว้ให้เย็นแล้วนำไปดองสิ่งที่เราต้องการ รสชาตินัวเลยจ้า ในสวนของเรานั้น วันนี้เราจะดองปูนากันจ้า ดูสิคะ ปูนาไข่เยิ้มๆฉ่ำๆเลยจ้า ซอยพริกแดงกระเทียมแล้วก็ใบหอมจ้า ตักน้ำปลากวนมาจ้า น้ำปลากวนหอมๆเลยจ้า พริกแดงกระเทียมแล้วก็หอมซอยค่ะ ใส่ลงไปจ้า ผสมผสมแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปราดเลยจ้า ราดลงไปฉ่ำๆแบบนี้เลย ว้าว โอ้ย น้ำลายไหล ดูสิคะ ดูสิคะ ราดให้ท่วมเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ หอมหอม นี่ ราดน้ำดองแล้วเราก็จะปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นนะคะ จะแช่ข้ามคืนก็ได้นะคะ หรือว่าจะแช่ไว้สักประมาณ 2 ชั่วโมงก็ได้จ้า เราก็จะได้ปูนาดองน้ำปลากวนแซ่บๆเลยค่ะ